สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการลง Flutter นะครับ บนระบบปฏิบัติการ macOS นะครับ โอเคครับผมเรามาอยู่หน้าที่เป็น Install นะครับ ให้เลือกเป็นระบบปฏิบัติการ macOS นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งสถาปัตยกรรมนะครับใครที่ใช้ macOS เป็นของ Intel ตัวเก่าก็จะลงเป็นของ Intel นะครับ ส่วนใครที่ใช้ M1 หรือว่า M2 นะครับ ก็จะลงเป็นตัว ARM 64 คือตัวใหม่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ Flutter เป็นเวอร์ชัน3.7.9 นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมนะครับได้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปที่Finder นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับไปตั้งค่า sidebar ก่อนนะครับผม ไปที่เมนู Setting นะครับ ในนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า sidebar ให้ทุกคนติ๊กรูปที่เป็นรูปบ้านนะครับของตัวเองตัวนี้ผมติ๊กตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเคครับ ในเมื่อมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมได้ดาวน์โหลดไปนะครับ มาวางไว้นะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแตกไฟล์นะครับผม โอเคครับ ในเมื่อเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Flutter นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมาดูที่หน้าเว็บของเขาต่อนะครับ เขาบอกว่าเราต้องไป set path ก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ set path ตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ เราไปที่โฟลเดอร์ Flutter นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำว่าโฟลเดอร์ bin นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นว่าเรายังไม่ได้เปิดตัว path นะครับไอตัว path bar นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่คำว่า view นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่า show path bar ตัวครับ พอเราคลิกเราจะเห็น path ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปทั้งหมดนี้มา หรือว่าเดี๋ยวผมไปเปิด terminal ก่อนนะครับ ให้พิมพ์คำว่า terminal ได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับก๊อปคำว่าตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ export path ตรงนี้ให้ก๊อปมานะครับ แล้วก็ command C นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาวางนะครับ แล้วผมก็จะลบไอตัว ให้มันเหลือคำว่า path แล้วก็ semicolon แล้วก็ไปก๊อปไอตัวไฟล์นี้มานะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดด้วย double quote นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ โอเค ถ้ากด enter นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะมาลองพิมพ์ flutter doctor นะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า FL นะครับ แล้วกดแท็บนะครับ ถ้ากดแท็บแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันหา path เราเจอแล้วนะครับว่า Flutter Doctor แต่ถ้าใครยังกดแล้วมันหาไม่เจอต้องไปเซตใน โฟลเดอร์ bin นะครับผม เพราะว่าไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังนะครับ เพราะผมยังไม่ได้สอนขึ้น Flutter เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเกี่ยวกับ Dart Basic Programming ก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์Flutter นะครับ Doctor นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเช็คไปนะครับ ให้มันการรันก่อน โอเคนะครับ เขาจะแจ้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้กด install ตัว the command line นะครับ tool นะครับ ตัวนี้ ผมกด install เลยก็ได้ครับ หรือว่ายังก่อนนะครับ ผมยังไม่กดนะครับผม แล้วก็กด cancel ไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้ก่อน โอเคครับผม ในเมื่อมันรันเสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกว่าไอตัว Android Studio ที่ผมยังไม่ได้ติดตั้ง SDK แล้วก็ Xcode นะครับ ตัว Run Simulator ของฝั่ง macOS นั่นเองนะครับ ก็คือรันหน้าจอโทรศัพท์ iPhone ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเครื่องเปล่าๆมาเลยนะครับ ก็คือถ้าทุกคนจะลงนะครับ ต้องไปลง Xcode ในตัวนี้นะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ เพราะผมยังไม่ได้จะทำ Flutter นะครับผมเดี๋ยวไปทำพื้นฐานก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมารันเป็น Chrome Develop นะครับ ก็คือรันฝั่งเว็บได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดโฟลเดอร์ที่เปิดจาก VS Code แล้วกันครับผม เดี๋ยวผมจะสร้างโปรเจกต์ครับว่ามันสร้างโปรเจกต์ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ไปที่Open Folder นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปโฟลเดอร์ Flutter ของเรา แล้วก็ Open นะครับ โอเคนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปที่คำว่า View นะครับ แล้วก็ Command Palette นะครับ ตรงนี้ พิมพ์คำว่า Flutter นะครับ แสดงว่าถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรายังไม่ลง extension ของ VS Code นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาติดตั้ง extension ก่อนนะครับ ตัวนี้ extension ของ VS Code นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Flutter นั่นเองครับ จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็กด install เลยนะครับผม ก็อาจจะรอใช้เวลานิดนึงนะครับ อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับว่าของใครเน็ตแรงนะครับผม ของผมอาจจะเน็ตช้านิดนึง อาจจะรอไปนิดนึง หรือเดี๋ยวผมไปตัดออกก็ได้ครับ เดี๋ยวให้มันลงเสร็จ โอเค มันลงเสร็จเลยนะครับผม มันบอกให้เรา setting นะครับ ตัวของภาษา Dart นั่นเองนะครับ โอเค เราผมกด cancel ก่อนแล้วกัน ถ้ามันกด cancel มันจะแจ้งขึ้นมาแบบนี้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง install เลยแล้วกัน เพราะมันขึ้นแจ้งขึ้นมาตลอดเลย อาจจะรอนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู โอเค ว่าเราจะพิมพ์ตัว Flutter ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค Flutter มาแล้ว แต่ยังไม่มีไอตัว New Project นะครับ โอเค มีตัว New Project อยู่ครับผม โอเค ผมลองกดสร้างโปรเจกต์1โปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นแอปพลิเคชันนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ ผมวางไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันครับผม เป็น My App นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็กด Enter ไป เดี๋ยวมันจะสร้าง generate ให้เราหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เซตอะไรเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดไอตัว Xcode ลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองทำโปรเจกต์สร้างโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันติดFlutter Path ตัวนี้นะครับ มันบอกว่าคุณต้อง restart นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองกด restart ก่อนก็ได้ครับ ไม่งั้นก็ไอตัว local SDK เนี่ยครับ แล้วก็กด application นะครับตัวนี้ แล้วก็ผมจะตั้งไว้หน้า desktop นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเป็น my app 2 แล้วกันครับผม My app 2 แล้วก็กด enter ไป โอเค มันกำลัง create สร้างอยู่นะครับ กด cancel ไป โอเค ก็แบบนี้ก็แสดงว่าเราสร้างโปรเจกต์ได้แล้วนะครับ ก็คือต้องไป set path ไอตัว SDK ด้วย เพราะว่าไอตัว VS Code มันจะมองหาในการcreate folder ขึ้นมานะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อน ผมลอง start ผ่านไอตัว Google Chrome นะครับเว็บนะครับผม ตัวนี้แล้วกัน อาจจะรอนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันกำลังรันอยู่ โอเค ถ้าได้มาแบบนี้ก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับผม โอเค ผ่านตัวเว็บได้อยู่ครับผม ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเริ่มทำ Basic Programming ครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปดาวน์โหลดไอตัวนี้ครับที่มันแจ้งขึ้นมาตลอด เพราะผมก็เครื่องก็ยังใหม่ๆเลย ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ เอามาลงแบบสดๆเลยครับผม ก็คือมาเดาล้วนๆเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ